คุณสันตคุณและคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาดูวิถีชีวิตชาวบ้านในตำบลบ้านเอื้องอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมครับคือชาวบ้านกลุ่มนี้นะครับเขาจะชักชวนกันไป ขุดหาหอยขัวซึ่งเป็นหอยที่ช่วงฤดูแล้งแบบนี้นะครับมันจะจำศีลโดยการไปฝังตัวอยู่ใต้ดินแล้วชาวบ้านที่นี่นะครับพอหลังจากนั้นเขาจะไปหาแล้วเอาไปกลับไปทำกินกลับไปขายเดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับ
กลุ่มชาวบ้านนาจารตำบลบ้านเอื้องอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมทุกๆวันจะชักชวนกันไปขุดหอยขัวตามแหล่งน้ำที่แห้งขอด เพราะว่าหอยชนิดนี้ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงพฤษภาคมของทุกๆปีจะฝังตัวอยู่ใต้ดินครับ ซึ่งคนที่นี่เขาเรียกกันว่าเป็นช่วงฤดูกาลหอยจำศีลครับ จุดที่ชาวบ้านจะพาผมไปขุดหอยชนิดนี้คนแถวนี้เขาเรียกกันว่าหนองสะพังทองซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่แห้งขอดในช่วงหน้าแล้งแบบนี้ครับ และหอยขัวจุดมุ่งหมายของเราจะฝังตัวอยู่ใต้ดินลึกลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วครับ โดยเฉพาะตามบริเวณริมหนองน้ำหรือใต้พุ่มไม้จะเป็นจุดที่ขุดพบตัวหอยขัวอยู่เป็นจำนวนมากอีกด้วยครับ
น้ำมันลดลงเนาะ
ครับ
เดือนตุลา
อืม
ปกติน้ำนี่จะมา กรกฎา
ครับ
น้ำหลากนะน้ำหลากมามันจะมา อยู่เก้าสิบวัน
อืม
อย่างกับทะเลสาบนะ
คือตรงจุดที่เรายืนนี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
น้ำมันจะท่วมหมดเลย
ท่วมหมดเลยความสูงของน้ำเนี่ยประมาณ
อ่า
สี่ถึงหก เมตร
ครับครับ
นะ
อ่า
หลังจากนั้นแล้วพอตกเดือนตุลา ตุลาน้ำนี่ก็จะ แห้งขอดลงไป
แห้ง อ๋อ
ลงไปหาลำน้ำอูนลำน้ำสงครามนะ
ครับ
หลังจากนั้นชาวบ้านหลังจากน้ำแห้งไปแล้วประมาณเดือน มกรา
อ่า
มกราชาวบ้านก็จะมาหาหอยขัว อย่างอย่างที่มาหากันเนี่ยหอยขัวตามริมหนองริมคลองที่น้ำมันแห้งลงไปแล้วหอยขัวมันก็จะลงไปจำศีล นะหลังหลังจากตุลาเนี่ยมันลงไปจำศีลนะ จำศีลฝังตัวอยู่ในดินประมาณ หนึ่งนิ้ว หรือว่าห้า
อ๋อไม่ลึกไม่ลึกมากใช่ไหมพี่อ่า
ไม่ลึกอยู่ประมาณหนึ่งนิ้ว
แล้วแล้ววิธีการที่เราไปหาหอยขัวแล้วขุดนี่เราขุด
จบ
มันจะมีจุดเหรอพี่ว่าเราขุดยังไงหรือว่าเราขุดสุ่มๆมาแล้วเจอตัวมันนะพี่
มัน มันต้องมีจุดของมันอยู่ นะมีจุดของมันอยู่มันจะไปอยู่รวมตัวกันอยู่ ตรงไหนที่มันอยู่กันเยอะๆนี่ไปขุดแป๊บเดียวได้เลยเป็นตะกร้ามาเลยอย่างนี้นะ
แล้วเราสังเกตไงพี่อย่างนั้น
สังเกต
มันจะอยู่ไงเรา
มัน มันจะมีริมหนองไงริมหนองสังเกตอยู่เลาะริมหนองนี่น้ำมัน
อ๋ออย่างอย่างอย่างที่เราเห็นข้างหลังนั่นก็คือเขาจะเป็นแบบเหมือนยังริมริมหนองแต่เราจะไม่หาตรงกลางนี้ใช่ไหมครับ
ไม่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 
อ๋อเราจะไปหาริมริม
ครับริมริม
อยู่ตามริมริมใกล้ฝั่ง
ตาม อะไรนะใต้ต้นไม้มันจะอยู่ใต้ต้นไม้นะมันอยู่ใต้ต้นไม้นะอย่างนี้มันไม่อยู่นะ
ช่วง อ๋อ อืม อ่า
อย่างนี้ไม่มีมันจะอยู่ใต้ต้นไม้อย่างเงี้ย
อ่า ใต้ต้นไม้ใกล้ๆกอไม้หรืออะไรที่ดูร่มๆหน่อย
ครับใต้ใต้ต้นไผ่เนี่ย
อืม
มันจะไปฝังตัวอยู่ แล้วชาวบ้านก็จะไปสุ่มนะว่าสุ่มก็ได้เนี่ย
ครับ
เอาเสียมนี่ไปขุดขุดขุด
ครับ
ขุดเอา
หากินได้ทั้งปีไหมพี่ช่วงนี้
ไม่ คือหาหอยขัวเนี่ยเราจะหาประมาณมกรากุมภามีนาเมษาเนี่ยหมดแล้วน้ำหลากมาหอยขัวก็จะออก ออกทำมาหากินของมันนะมันก็จะออกไปช่วงนั้นมันไม่อร่อยเลยทีนี้เพราะว่ามันไม่ได้จำศีล
อืม อืม เพราะ
ช่วงมัน
เห็นบอกว่าพี่มนันบอกว่าช่วงช่วงนี้ตัวหอยมันจะเนื้อมันจะแน่นเหรอพี่เหรอ
แน่นแน่นมันจะเต็มเลยเนื้อแน่นเต็ม
มันจะกินอร่อยกว่าช่วงที่ช่วงหน้าน้ำใช่ไหมพี่
ครับ หน้าน้ำกินไม่อร่อยมันจะขมช่วงนั้นมันจะขม
อืม
นะช่วงนี้มันกินอร่อยหอยขัวนี่มีราคาแพงมากเพราะมันหายากบางครั้งนะ
ส่วนเมนูพื้นบ้านวันนี้ พี่ออนและกลุ่มแม่บ้านนาจารจะแสดงฝีมือแกงหอยขัวให้ผมได้ลองชิมครับ เริ่มจากล้างหอยให้สะอาด ตัดตูดหอยออก จากนั้นให้เอาน้ำใส่หม้อโดยยังไม่ต้องตั้งไฟครับ ใส่ตัวหอยที่ล้างสะอาดแล้ว ก่อนจะตำพริกแห้งและข้าวเบือใส่ลงไป เอาไปคนให้เข้ากันครับ ใส่น้ำปลาร้า ตั้งไฟจนหอยเกือบสุก ปรุงรสด้วยเกลือและน้ำปลา ก่อนจะใส่ใบแมงลักและใบชะพู เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ
พอหามาเสร็จก็เอามาล้างน้ำค่ะ
ครับ
ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ตัดก้น
อืม
ตัดก้นแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ แล้วก็เอาใส่หม้อ
อืมอืม
ใส่หม้อแล้วก็ใส่น้ำพอพอดีกับหอย
ใส่ตอนนี้เรายังไม่ต้องต้มอะไรใช่ไหมพี่
จ้ะ
อ่าอ่าอ่าเราใส่น้ำอะไรเรียบร้อย
จากนั้นเราก็เอา พริกมาตำให้ละเอียด
อืม
ที่ใส่นี่แล้วแต่ผู้ผู้ที่ชอบว่าจะใส่มากหรือเยอะ
ครับ
ตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่หม้อลงไป
อ๋อตักพอตำพริกเสร็จแล้วก็ใส่ไปในหม้อหอยกับน้ำนั่นนะนะฮะอ่า
จ้ะ แล้วก็ ตำข้าวเบือข้าวที่เราเซ่ให้ในอ่ะ
คือข้าวเหนียวที่เราเอามาแช่น้ำแล้ว
ข้าวเหนียว ค่ะ
อ่า
แล้วก็ตำให้ละเอียด
อืมอืม
แล้วก็
แล้วก็ตักเอาไปใส่ในหม้ออีก
ตักไปใส่ในหม้อถ้ามันตักมันเหนียวแล้วก็ใส่น้ำ
อ่า
เอาทัพพีหรือช้อนอะไรจากอย่างนี้ให้มันละลายแล้วก็เทลงไปค่ะ
อืม อ๋อครับ
แล้วก็คลุกให้เข้ากัน
อืม
จากนั้นก็
เอาไปตั้ง
เอาปลาร้าเอาไปตั้งไฟ
เอาน้ำเอาน้ำปลาร้าใส่ก่อนได้ไหมพี่
ค่ะเอาน้ำปลาร้าใส่
อืม
ใส่ให้พอเหมาะแล้วแต่ที่เราชอบ
อืม อืม แล้วก็เอาไปตั้งไฟ
แล้ว จ้ะ
แล้วอะไรต่อพี่พอตั้งไฟเสร็จแล้วยังไงพี่
พอตั้ง ไฟเสร็จ คิดว่ามัน
ก็ชิมอืม
ไม่ถ้าคิดว่ามันจะสุกแล้วเราก็ชิมดู
อืม
ชิมดูว่าสุกรสชาติมันขาดหรืออะไรเราก็เติมลงไปที่เท่าที่เราชอบ
อืม อืม
พอสุกแล้วก็ชิมได้รสชาติแล้วก็ก็ใส่ใบเย
ใส่ใบอะไรพี่
ใบเลิศอ่ะบ้านนอกเราเรียกว่าใบใบเลิศ
ใบเลิศอืม อืม ใส่ตอนสุดท้าย
ใส่ ค่ะต้นสุดท้าย
ก็เสร็จละ
จ้ะ
วิถีชีวิตชาวบ้านที่นี่เขาจะอยู่กันอย่างเรียบง่ายครับ ในช่วงนี้หลังเสร็จสิ้นจากฤดูกาลทำนาแล้ว ส่วนใหญ่กลุ่มแม่บ้านจะชักชวนกันออกไปเก็บหาของป่าแหย่ไข่มดแดงและเก็บหน่อไม้ครับ ส่วนการขุดหอยขัวช่วงนี้ถือว่าสร้างรายได้ดีให้กับชาวบ้านอีกด้วยครับ เพราะว่าราคาขายกันตามหมู่บ้านกิโลกรัมละสามสิบบาทเท่านั้น แต่ถ้าหากเอาออกไปขายยังตลาดในอำเภอแล้วราคาหอยขัวจะอยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบบาทเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับเป็นวิถีการกินของชาวบ้านที่นี่ครับในอำเภอศรีสงคราม ซึ่ง หอยขัวที่เราไปขุดมานะฮะคือ ถ้วยนี้เนี่ย ตัวมันจะมัน คือพอกินแล้วเนี่ยตัวมันจะมันๆกว่า หอยที่ไม่ได้จำศีล อย่างที่เห็นอีกจานหนึ่งเนี่ยก็เป็นหอยชนิดเดียวกันแต่คนที่นี่เขาเรียกว่าเป็นหอย หอยจูบครับ ความแตกต่างของหอยของหอยชนิดเดียวกันแต่อยู่คนละแบบเนี่ย ไอ้หอยขัวเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่า ถ้าเราขุดมันขึ้นมาแล้วเนี่ยเราทิ้งไว้เรามันสามารถจะอยู่ได้เป็นเดือนเป็นปีไม่ตาย แต่ถ้าเป็น หอย ที่อยู่ในน้ำคือหอยชนิดเดียวกันแต่ที่นี่เขาเรียกว่าเป็นหอยจูบ เราทิ้งไว้วันสองวันก็ตายแล้วครับ รสชาติของที่นี่ต้องเครื่องถึงถึง จะมีใส่ข้าวคั่วใส่น้ำปลาร้า ช่วงนี้แหละครับ ช่วงหน้าแล้งๆแบบนี้ร้อนๆแบบนี้ครับชาวบ้านที่นี่เขาจะนิยมกิน เมนูแบบนี้